สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สรรเพชญจวกรัฐบาลจงใจทำผิดกฎหมาย วินัยการคลัง ตกแต่งตัวเลขเงินนอกงบ นายสรรเพชญ บุญญามณี สส.สงขลา พรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะคณะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณสภาผู้แทนราษฎร กล่าวถึงร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ที่จะพิจารณาวาระแรกในวันที่ 3-5 มกราคม 2567 ว่างบประมาณปี 2567 มีกรอบวงเงินรวม 3.48 ล้านล้านบาท แต่น่าสังเกตว่าหน่วยงานที่รับงบประมาณซึ่งเป็นผู้นำนโยบายของรัฐไปปฏิบัติได้มีคำของงบประมาณไปยังสำนักงบประมาณสูงถึง 5.8 ล้านล้านบาท นั่นหมายความว่าหน่วยงานที่ขอรับงบประมาณจะถูกตัดลดงบที่ยื่นขอมากว่า 2.32 ล้านล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 40 ที่ถูกตัดงบจากคำขอ น่าเสียดายว่าความทุกข์ร้อนของประชาชนหลายประการที่ร้องเรียนผ่านทางสภาหรือร้องเรียนผ่านหน่วยงานโดยตรงอาจจะไม่ได้รับการแก้ไขหรือดำเนินการในปีงบประมาณ 2567 เนื่องจากวงเงินงบประมาณมีจำกัด นายสรรเพชญได้ตั้งข้อสังเกตงบประมาณที่น่ากังวลว่าตามเอกสารงบประมาณปี 2567 ที่รัฐบาลมีรายได้เงินนอกทั้งสิ้น 2.4 ล้านล้านบาท และมีรายจ่ายเงินนอก 2.11 ล้านล้านบาท ทำให้เงินนอกงบประมาณนั้นเกินดุลที่กระทรวงการคลังได้ตั้งไว้ที่ 295,828 ล้านบาท จะเป็นการสร้างภาพฐานะการคลังของรัฐบาลให้ดูดีเกินไปหรือไม่ อย่างไรก็ตามรัฐบาลก็ต้องคงเป้าหมายการกู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณในปี 2567 ไว้ที่ 693,000 ล้านบาท รองรับการเบิกจ่ายที่ได้รับการจัดสรรไว้ตามที่รัฐสภาอนุมัติ ส่วนที่เบิกจ่ายไม่ทันก็คาดว่าหน่วยงานรับงบประมาณคงจะขออนุมัติครม.การเงินนี้ไว้เบิกเหลื่อมปีในปีถัดไปทั้งนี้คงจะไม่มีหน่วยงานรับงบประมาณใดนำเงินเหลือจ่ายส่งคืนคลัง ดังเช่นสมัยนายชวนหลีกภัยเป็นประธานสภาที่ให้นำเงินคืนส่งคลัง นายสรรเพชญกล่าวด้วยว่าการทำให้ดุลเงินนอกงบประมาณเกิดการเกินดุลจึงเป็นภาพมายาเท่านั้น เพราะไม่ใช่เงินของรัฐบาลแต่เป็นเงินของหน่วยงานอื่นที่ได้รับอนุมัติให้ถือเงินส่วนนี้ไว้ใช้จ่ายหมุนเวียนได้เช่นสถานศึกษา โรงพยาบาล ทุนหมุนเวียนหรือกองทุนต่างๆเป็นต้น อีกทั้งเมื่อพิจารณาถึงสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP ของปี 2566 มีสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP อยู่ที่ร้อยละ 62.1 และคาดการณ์ในปี 2567 ร้อยละ 64.0 สิ่งที่รัฐบาลต้องคำนึงถึงหากจะดำเนินการนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตคือเรื่องของสภาพคล่องในตลาดการเงินและกฎหมายมาตรา 53 พรบวินัยการเงินการคลังที่กำหนดว่าการกู้เงินกรณีพิเศษจะต้องมีความจำเป็นเร่งด่วน ซึ่งตนไม่ติดขัดที่รัฐบาลจะมุ่งดำเนินนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตแต่ตนไม่เห็นด้วยกับการกู้เงินเพื่อนำมาทำนโยบายนี้เพราะจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีความคืบหน้าล่าสุดเครื่องบินรบพม่าถล่มยับเมืองเล่ากายของโกก้าง ไปที่เมืองเล่ากายของโกก้างกันบ้างล่าสุดกองทัพอากาศของสภาทหารทิ้งระเบิดและทำลายทุกวันโดยโจมตีสถานที่ใดก็ตามที่คิดว่าอยู่ภายใต้การควบคุมของโกก้างหรือ MNDAA ทำให้เกิดความเสียหายมากมายล่าสุดมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายรายเรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันเลยครับสำนักข่าวคิดถิดมีเดียรายงานว่าเมืองเล่ากายถูกกองทัพอากาศของสภาทหารทิ้งระเบิดและทำลายทุกวัน กองทัพโจมตีสถานที่ใดก็ตามที่คิดว่าอยู่ภายใต้การควบคุมของโกก้างหรือ MNDAA ด้วยอาวุธหนักคนในพื้นที่บอกว่ามีความเสียหายมากมายที่เกิดขึ้นจากการโจมตีทางอากาศ เหตุการณ์เริ่มต้นตั้งแต่ 19 ธันวาคมการต่อสู้เริ่มขึ้นอีกครั้งบริเวณเมืองเล่ากายและแม้แต่ในเมืองเล่ากายก็ยังเกิดการปะทะกัน รายงานระบุอีกว่า หลังจากเกิดการสู้รบในเมืองเล่ากายและกองกำลังโกก้าง MNDAA สามารถควบคุมพื้นที่ได้บางส่วนและกองทัพผู้ก่อการร้ายได้เข้าโจมตีพื้นที่เหล่านั้นในวันที่ 23 ธันวาคมและในวันที่ 24 ธันวาคมพวกเขาบอกว่าพวกเขาถูกทิ้งระเบิดและโจมตีทางอากาศและความเสียหายก็ใหญ่หลวงมากเป็นเรื่องที่ทราบกันดีว่าเมืองเล่ากายกลายเป็นเมืองที่พังทลายไปแล้ว นอกจากนี้สายอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์ในเมืองหลักๆถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิงยังมีคนบางส่วนที่ยังอาศัยอยู่ในเมืองเล่ากาย MNDAA ประกาศว่าพลเรือน 3 รายถูกสังหาร เนื่องจากการทิ้งระเบิดทางอากาศในเขตที่อยู่อาศัยโดยกองทัพผู้ก่อการร้ายในเมืองโกกันและชินนีก่อนหน้านี้เมื่อ 23 ธันวาคม 2566 กองทัพสภาทหารทิ้งระเบิดบริเวณชิโอของภูมิภาคโกก้าง หลายครั้งด้วยเครื่องบินไอพ่นและเกิดการระเบิดขึ้นในบริเวณที่อยู่อาศัยของผู้พลัดถิ่นส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บ 5 รายรวมทั้งเด็ก 1 คนและมีผู้เสียชีวิต 1 คน ความคืบหน้า โฆษกประชาธิปัตย์เผยสมาชิกเดินหน้าพร้อมสนับสนุนเฉลิมชัยฟื้นฟูพัฒนาประชาธิปัตย์ นายราเมศ รัตนชเวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงแนวทางการทำงานของคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ของพรรคประชาธิปัตย์ว่านายเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มีหลักในการนำพาพรรคที่ชัดเจนก็คือการสร้างความมีเอกภาพในพรรคให้เกิดความเข้มแข็งเพื่อรวมพลังทุกคน ทุกรุ่นทุกภาคส่วนจับมือกันมีความสามัคคีร่วมกันทำงานฟื้นฟูและพัฒนาพรรคและให้ความสำคัญกับประชาชนสมาชิกพรรคมีส่วนร่วมกับการทำงานของพรรคซึ่งในส่วนของสมาชิกพรรคหากมีความประสงค์จะช่วยงานด้านใดที่คิดว่าตนถนัดก็สามารถแจ้งความจำนงมาที่พรรคได้ นายราเมศยังกล่าวต่ออีกว่านอกจากนี้ยังมีแนวทางการปรับปรุงโครงสร้างการประชาสัมพันธ์ในทุกช่องทางเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารของพรรคให้ดียิ่งขึ้น เพื่อรองรับการทำงานแบบเชิงรุกในทุกเขตเลือกตั้งร่วมกันกับสสและอดีตสส อดีตผู้สมัครตัวแทนของพรรคประจำจังหวัดรวมถึงสาขาพรรค ร่วมกันทำงานเพื่อประชาชนในพื้นที่ และการขยายฐานสมาชิกพรรคในทุกเขตเลือกตั้งเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมดำเนินการกิจการทางการเมืองและของพรรคอย่างเต็มรูปแบบที่สำคัญคือการทำหน้าที่ฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรอย่างเข้มแข็งจริงจังโดยยึดประโยชน์ของประชาชนและประเทศเป็นที่ตั้งขณะนี้กรรมการบริหารพรรคในทุกตำแหน่งกำลังเตรียมข้อมูลและแนวทางเพื่อนำเสนออย่างเป็นทางการหลังจากผ่านขั้นตอนของนายทะเบียนพรรคการเมืองก็จะได้มีการนำเสนอในที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคต่อไปนายราเมศกล่าว